Hello，大家好，在下小叶，欢迎来到我的频道และคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเรียนภาษาจีนจากซีรีส์ อี พี ที่สามแล้วนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่เคยดู อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับและซีรีส์วันนี้ที่ผมจะนำมาสอนนะครับก็คือเรื่อง 我的宠物少将军 นะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า Be My Cat นะครับ ส่วนภาษาไทยเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงของข้าคือองค์ชายแมวเหมียวนะครับ มีทั้งหมดแค่สิบหกตอนเท่านั้นนะครับก็หายากมากนะครับซีรีส์จีนที่มีความยาวแค่สิบหกตอนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาซีรีส์ที่แบบดูแล้วเพลิดเพลินไม่คิดมากไม่ดราม่าไม่น้ำเน่าเนี่ยผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับสนุกมากคะแนนจากโต้ป้านผิงเฟินเนี่ยอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับก็สำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอเล่าสั้นๆก็แล้วกันก็คือพระเอกของเรื่องนี้สามารถแปลงร่างเป็นแมวได้ครับดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็นทาสแมวอยู่แล้วเนี่ยจะพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าผมขอเล่าเนื้อเรื่องสั้นๆแค่นี้พอละกันก็คือไม่อยากจะสปอยเยอะก็คำว่าสปอยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า剧透ถ้าเกิดบอกว่าอย่าสปอยเนี่ยก็พูดว่า不要剧透หรือว่า别剧透ก็ได้นะครับคือถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยก่อนหน้านี้มีเคยดูซีรีส์จีนเรื่องฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่ไปแล้วเนี่ย ธีมของหนังเนี่ยจะไม่ต่างกันมากนะครับก็คือเรื่องนั้นเนี่ยนางเอกแปลงร่างเป็นแมวได้ถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้พระเอกแปลงร่างเป็นแมวนะครับผมเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะไปเริ่มเรียนภาษาจีนกันเลยครับผม我们开始吧
你不会骗我吧？你不会骗我吧？
เอาละครับสำหรับประโยคแรกนะครับก็คือ你不会骗我吧คำว่า你นะครับก็แปลว่าคุณนะครับ不会จุดจุดจุดปะเนี่ยเป็นรูปประโยคนะครับที่แปลว่าคงไม่จุดจุดจุดใช่ไหมตรงนี้นะครับก็คือเพี้ยนวอใช่ไหมเพี้ยนวอเนี่ยแปลว่าหลอกฉันหลอกแบบหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเพี้ยนเนี่ยแปลว่าหลอกอย่างสมมุติถ้าเกิดหลอกลวงคุณก็คือเพี้ยนหนีถูกไหม หลอกลวงเขาคนนั้นก็เพี้ยนทาอันนี้เดี๋ยวผมเสริมตรงรูปประโยคปู่หุ้ยปะนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นรูปประโยคที่น่าสนใจนะครับก็คือปู่หุ้ยจุดๆปะก็คือคงไม่ได้จุดๆใช่ไหม เนี่ยครับอย่างตัวอย่างที่ผมยกมานะครับอย่างตัวอย่างแรกก็คือหนีปูหุ้ย喜欢我吧คำว่า喜欢我ก็แปลว่าชอบฉันใช่ไหมครับพอรวมเข้าไปในประโยคนี้ก็แปลว่าเธอคงไม่ได้ชอบฉันใช่ไหมแล้วก็ตัวอย่างที่สองนะครับหนีปูหุ้ย想买这个吧คำว่า想买เนี่ยก็คืออยากซื้อนะครับแล้วก็这个ก็คืออันนี้นะครับ รวมกันทั้งประโยคเนี่ยก็แปลว่าเธอคงไม่ได้อยากซื้ออันนี้ใช่ไหมส่วนประโยคสุดท้ายนะครับที่ผมยกมาให้เนี่ยก็คือ你不会在开玩笑吧ก็คือเธอคงไม่ได้ล้อเล่นอยู่ใช่ไหม คำว่า开玩笑เนี่ยแปลว่าล้อเล่นนะครับใจนะตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าอยู่นะครับแต่ใจตรงนี้แปลว่ากำลังทำอะไรอยู่คือใจบวกด้วยคำกริยานะครับจะแปลว่าทำสิ่งนั้นๆอยู่อย่างอันเนี้ยใจ开玩笑ก็คือล้อเล่นอยู่นะครับทีนี้อย่าง开玩笑เนี่ยเราจะใช้ในลักษณะล้อเล่นพูดเล่นก็ได้นะครับอย่างสมมุติเราบอกเพื่อนเราว่าเอ้ยฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้เงินมาหกล้านบาทแล้วเสร็จเพื่อนก็ถามเราว่าเฮ้ยพูดจริงเหรอเราก็บอกไปว่าอ๋อ开玩笑อย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเหมือนกับเอ้ยล้อเล่นพูดเล่นอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิดปูคุยปะเขียนติดกันแบบนี้นะครับสามคำเลยเนี่ยก็จะแปลว่าไม่หรอกมั้งไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะความหมายจะประมาณนี้นะครับเหมือนกับตัวอย่างที่ผมยกมานะก็คือคนที่ชื่อ A เนี่ยพูดว่า我觉得他不喜欢我คำว่า觉得ก็คือรู้สึกว่า他ก็คือเขาถูกไหมครับ不喜欢ก็คือไม่ชอบรวมกันก็คือฉันรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ชอบฉันทีนี้คนที่ชื่อ B นะครับก็ตอบว่า不会吧ก็คือไม่หรอกมั้ง你这么可爱这么เนี่ยก็คือขนาดนี้นะครับพอรวมกับคำว่า可爱ที่แปลว่าน่ารักเนี่ยก็จะแปลว่าน่ารักขนาดนี้นะครับก็คือเฮ้ยไม่หรอกมั้งเธอออกจะน่ารักขนาดนี้
干嘛？猫不都这样吗？干嘛？猫不都这样吗？
โอเคครับสำหรับประโยคถัดมานะครับก็คือกั้นหมาเมาผู้โตเจ้ยย่างหมาคำว่ากั้นหมานะตรงนี้เนี่ยแปลว่าทำไมล่ะเมาก็คือแมวถูกไหมครับปู้โตจุดๆๆหมาก็คือเหมือนกับก็แบบนี้กันหมดแหละเจ้ยย่างก็คือแบบนี้นะครับรวมกันเนี่ยก็จะแปลว่าอ้าวทำไมล่ะแมวเขาก็ทำแบบนี้กันหมดแหละ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ที่สองคำแรกนะครับ กั้นหมาออกเป็นหมาแบบเห่าห้องๆอย่างนี้เลยนะครับกั้นหมาเนี่ยมีสองความหมายนะครับความหมายแรกก็คือทำอะไรนะครับอย่างสมมุติเราเห็นเพื่อนเราเอ้ยทำอะไรอยู่ไม่รู้สักอย่างเราอยากรู้เหลือเกินว่าเขาทำอะไรเราก็ถามเขาไปได้ว่า你在干嘛ก็คือแปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอส่วนความหมายที่สองนะครับก็แปลว่าทำไมอย่างสมมุติเพื่อนเราอยู่ๆเดินมาตบหน้าเราเฉยเลยเราก็ถามเพื่อนเราไปได้ว่า你干嘛打我ก็แปลว่าเอ้ยเธอตบหน้าฉันทำไมหรือจะพูดสั้นๆก็ได้นะครับว่ากั้นหมาก็แบบเฮ้ยทำไมอ่ะอยู่ๆมาตบหน้ากันอย่างนี้
说话算话，说话算话。
โอเคครับสำหรับคำว่า说话算话นะครับก็แปลว่าพูดคำไหนคำนั้นซึ่งก็คือรักษาคำพูดนั่นเองอย่างสมมุติเพื่อนเราเนี่ยมาขอยืมเงินเรา หนึ่งพัน บาทตอนเรายื่นเงินไปให้เพื่อนเราเนี่ยเราก็บอกเพื่อนเราไปว่า说话算话ก็คือแบบรักษาคำพูดด้วยนะหรือจะใช้ในอีกลักษณะหนึ่งก็ได้นะครับอย่างสมมุติเราเนี่ยไปขอยืมเงินเพื่อนแล้วเพื่อนเราบอกว่าเอ้ยแกนี่จะคืนเงินฉันจริงๆใช่ไหมเราก็บอกว่า我说话算话ก็แปลว่าฉันเนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดนะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่รักษาคำพูดเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยก็ใส่คำว่าปู้เข้าไปข้างหน้าส่วน话นะครับก็เป็น说话不算话ก็แปลว่าไม่รักษาคำพูดนะครับ
可千万别让我失望啊！
各位放心，绝对不会让各位失望。
可千万别让我失望。
ประโยคถัดมานะครับ可千万别让我失望可千万别เนี่ยสี่คำนี้เนี่ยมีสอนไปใน อี พี ที่สองแล้วนะครับผมก็คือสามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับถ้าเกิดใครที่ลืมไปแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่เคยเรียนนะครับเพราะว่า อี พี ที่สองเนี่ยมีอธิบายการใช้อย่างละเอียดเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขออธิบายอย่างคร่าวๆใน อี พี นี้แล้วกันนะครับก็คือ可千万别เนี่ยสี่คำนี้รวมกันก็คืออย่าจุดๆๆเด็ดขาดอย่าจุดๆๆเชียวนะอย่างอันนี้เนี่ยครับ让我失望让我失望ก็คือทำให้ฉันผิดหวังพอไปรวมกับ可千万别เนี่ยก็จะแปลว่าอย่าทำให้ฉันผิดหวังเชียวนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังเด็ดขาดแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอพูดเสริมตรงร่างจุดๆๆ失望นะครับคือในตรงจุดๆๆเนี่ยก็คือใส่คนเข้าไปนะครับก็แปลว่าทำให้คนคนนั้นเนี่ยผิดหวังอย่างประโยคแรกเนี่ยก็คือ你让我失望ก็คือเธอทำให้ฉันผิดหวังประโยคที่สองนะครับก็คือ我让老师失望ก็คือฉันทำให้อาจารย์ผิดหวัง ส่วนประโยคสุดท้ายนะครับ你不会让妈妈失望吧คำว่า不会จุดๆๆปะเมื่อสักครู่เราเพิ่งเรียนไปเองนะครับผมยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยฮะลืมไปแล้วเหรอครับ งั้นกลับไปย้อนดูกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม คือคำว่า不会จุดๆๆปะเนี่ย ก็คือแปลว่าคงไม่จุดๆๆใช่ไหมดังนั้นประโยคนี้รวมกันนะครับก็จะแปลว่าเธอคงไม่ทำให้แม่ผิดหวังใช่หรือไม่ แต่ในกรณีที่เราจะพูดว่าฉันผิดหวังกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับให้ใช้คำว่าตุ้ยจุดๆๆ失望อย่างสมมุติบอกว่าฉันผิดหวังในตัวคุณมากอย่างเงี้ยก็พูดว่า我对你很失望แบบนี้นะครับผมแต่เราจะไม่พูดว่า我很失望你นะครับอันนี้คือจะเป็นประโยคที่ผิดนะครับแล้วผมก็เห็นค่อนข้างบ่อยนะ
各位放心，绝对不会让各位失望的。
สำหรับประโยคนี้นะครับ各位放心绝对不会让各位失望的เรามาดูสี่คำแรกก่อนนะครับคำว่า各位เนี่ยแปลว่าทุกท่านมันก็คล้ายๆกับคำว่าต้าเจียนะครับแต่ต้าเจียเนี่ยมันก็คือเหมือนกับทุกคนแต่นี้คือทุกท่านฟังซินก็แปลว่าวางใจสบายใจได้นะครับอย่างสมมุติ หัวหน้าเนี่ยมอบหมายงานให้เรามาอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบรู้สึกเอ้ยเราจะทำได้หรือเปล่านะอะไรเงี้ยเราก็บอกหัวหน้าเราไปได้ว่าฟังชินฉิงฟังชินอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแบบว่าเอ้ยสบายใจได้เลย绝对不会จุดจุดจุดเตะก็เป็นรูปประโยคที่น่าสนใจอีกรูปหนึ่งนะครับก็จะแปลว่าจะไม่จุดจุดเด็ดขาดนะครับผมอย่างอันเนี้ยร่างเก้อเว่ยชื่อว่างใช่ไหมร่างใครสักคนหนึ่งชื่อว่างเมื่อสักครู่เราเพิ่งเรียนมาถูกไหมครับอย่างตรงเนี้ยร่างเก้อเว่ยชื่อว่ ก็แปลว่าทำให้ทุกท่านผิดหวัง แต่พอใส่绝对不会เข้าไปเนี่ยมันก็จะแปลว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเด็ดขาด ทีนี้คำว่า绝对不会จุดๆๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ฟังนะครับอ่ะอย่างประโยคแรกนะครับ我绝对不会买这本书的ก็คือฉันจะไม่ซื้อหนังสือเล่มนี้เด็ดขาดนะครับคำว่า这本书เนี่ยก็แปลว่าหนังสือเล่มนี้นะแล้วประโยคที่สองนะครับ我绝对不会放弃的放弃เนี่ยในภาษาจีนแปลว่ายอมแพ้นะครับผม放弃เนี่ยตรงชี่ตรงนี้เนี่ยออกเสียงคล้ายๆชอช้างนะครับอย่าไปอ่านผิดนะครับถ้าเกิดคุณอ่านผิดเป็นฟังพี่เนี่ยพอพานเนี่ยมันจะแปลว่าตดนะครับดังนั้นประโยคนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าฉันจะไม่ตดเด็ดขาดไปทันทีนะครับผม ดังนั้นต้องระมัดระวังการออกเสียงด้วยนะครับผม
你怎么了？没事吧？你怎么了？没事吧？
ในประโยคนี้นะครับ你怎么了没事吧คำว่า你怎么了เนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรออย่างเงี้ยอย่างสมมุติเราเห็นเพื่อนเราเฮ้ยหน้าซีดๆเดินมาเนี่ยเราก็ถามเพื่อนไปได้ว่า你怎么了แล้วเพื่อนเราก็จะบอกว่าอ๋อฉันไม่สบายฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้คำว่า没事吧ก็แปลว่าเออไม่เป็นอะไรใช่ไหมเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างสมมุติเราเห็นเอ่อมีคนวิ่งแล้วสะดุดล้มอย่างเงี้ยเราก็เดินเข้าไปถามเขาได้ว่า没事吧ก็แปลตรงๆก็คือเฮ้ยไม่เป็นไรใช่ไหม
怎么办？怎么办？怎么办呀？怎么办？怎么办？
อ่ะโอเคครับสำหรับประโยคสุดท้ายที่วันนี้จะนำมาสอนนะครับก็คือคำว่าเจินเมอปั้นเจินเมอปั้นเนี่ยก็แปลว่าทำยังไงดีนะครับเหมือนกับเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีที่เขาพูดว่าออโต้เคออโต้เคเนี่ยความหมายเดียวกันนะครับก็คือทำยังไงดีอย่างสมมุติเวลาเรามีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำตัวยังไงดีเราก็พูดว่าอ๋อเจินเมอปั้นเจินเมอปั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเอาละครับสำหรับเรียนภาษาจีนจากซีรีส์จีน อี พี ที่สามนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับหรือมีซีรีส์แนะนำอยากให้ผมนำมาสอนนะครับอันนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยฟังซ้ำสัก สองสาม รอบนะครับจะได้จำได้แม่นๆนะครับแล้วก็อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะครับและเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดซับนะครับขอบคุณมากครับผม